จริงผมเคยนำเอาความหมายของนิยาม ต่างๆนี้มาลงให้คุณได้อ่านกันไปแล้วต่างๆมาลงให้คุณได้ ครั้งหนึ่งในบทก่อนๆโน้นแต่ในตอนนั้นดูเหมือนจะบอกไว้แต่เพียงคร่าวๆว่าอะไรเป็นอะไรพอให้เข้าใจกันง่ายๆ เท่านั้นแต่ในตอนนี้เราได้ก้าวเข้ามาในระดับที่สูงขึ้นหน่อย แล้วผมจึงจะนำเอารายละเอียดของมันมา แสดงไว้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งใครที่คิดว่ารู้แล้วจะผ่านไปก่อนก็ได้ แต่คุณที่ยังเพิ่งเริ่มเรียนหรือมือยังใหม่อยู่ก็ควรอ่านอย่างตั้งใจและจดจำให้ดีต่อไปนะครับ ความหมายของนิยามต่าง ฮ่าฮ่า ตาตาตัวเจ้าชะตาเองความเป็นไปของชีวิตวาสนาลักษณะท่าทางและนิสัยใจคอ กินความชั่วร้ายความต้อยความตกต่ำตำหนิความไม่สมบูรณ์การเบียดเบียนวาระสุดท้ายทนังสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้มรดกทรัพย์สินเก่าของเจ้าชะตาเงินที่เก็บออมไว้ บิตาบิตาผู้อุปการะผู้ที่มีอายุรุ่นบิดา การปกครองส่วนภายนอกญาติฝ่ายบิตาคำพูดปาก มาตามารดาผู้อุปการะที่เป็นหญิงผู้มีอายุรุ่นมารดาส่วนภายในญาติฝ่ายมารดาการ บริหาร โภคาทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ที่แสดงฐานะหลักประกัน มัชฌิมาความเป็นกลางส่วนกลางสาธารณะ ความพอดีการแบ่งปันไม่มากไม่น้อยกึ่งหนึ่ง การรวมศูนย์ center ตนุตัวเองในปัจจุบันรสนิยมของเจ้าชะตาสิ่งที่เป็นของเจ้าชะตาเอง กลุ่มพระรายได้การเงินสิ่งที่ได้มาสิ่งที่มีอยู่ ฐานะ ศาสตร์สังคมเพื่อนฝูง พี่น้องร่วมท้องเดียวกันการติดต่อข่าวสาร การเดินทางใกล้ๆการพัฒนาต่างๆเกียรติยศชื่อเสียงการสื่อสารทุกชนิดการคมนาคม พันธุญาติตระกูลถิ่นกำเนิดอาคารที่อยู่อาศัย ยานพาหนะความมั่นคง ความผูกพันการค้ำประกันการปรับปรุงทุกสิ่ง สภาวะแห่งจิตใจดูตามดาว ปุตตบุตธิตาการริเริ่มการผลิต การเกิดสิ่งใหม่ๆความเสี่ยงความรักความใคร่ บริวารเด็กๆสิ่งเล็กๆน้อยๆส่วนน้อยคนรัก อริศัตรูอุปสรรคต่างๆความขัดแย้งการต่อสู้ฝ่าฟัน การแข่งขันหนี้สินคนรับใช้ลูกจ้างความป่วยไข้ ปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้าม การแบ่งซอยเป็นส่วนๆความร่วมมือการร่วมกันทั้งหลาย การรวมกันให้เป็นหมวดหมู่ มรณะหลักฐานแห่งชีวิตใช้ในดวงเดิมความตายความสูญเสีย การพลัดพรากห่างไกลช้านานการสิ้นสุด การโยกย้าย เปลี่ยนแปลง สุภาพความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จความดีงามผู้บังคับบัญชา ผู้อุปการะช่วยเหลือผู้ใหญ่อาวุโสกว่าการเดินทางไกลต่างประเทศ บ้านที่อาศัยเขาอยู่บ้านหลังที่สองของเจ้าชะตา กรรมอาชีพการกระทำต่างๆกิจกรรมทั้งหลาย บุรพกรรม ลาภสิ่งที่ได้มาโดยไม่ต้องลงทุนหรือลงทุนน้อย ผลประโยชน์ต่างๆ ความหวัง ความสมหวัง โชคดี อนุพัญญาสามี เพื่อนสนิท พยายามความพิการ ความเสียหาย ความเจ็บไข้ได้ป่วย คดีความ การถูกจับกุมคุมขังสิ่งซ่อนเร้นอำพราง ความลับ ปัญหาที่คาดไม่ถึง สิ่งที่มาอย่างไม่คาดฝัน เบื้องหลัง ความไม่โปร่งใส การสนับสนุนอย่างลับๆ ทาสีความเหนื่อยยากที่มีผลเป็นของตัวเจ้าชะตาเอง คนชั้นต่ำกว่า งานที่ไม่กำหนดว่าเป็นสิ่งใดโดยเฉพาะ ความเหน็ดเหนื่อยที่ตัวเองได้รับ ทาสาผู้อื่น ความเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่น หรือมีผลกับผู้อื่น คนที่มีระดับต่ำกว่าเจ้าชะตางานส่วนรวมที่ไม่กำหนดว่าเป็นของผู้ใด โดยตรงความเสียสละของเจ้าชะตา ประกอบนิยาม พบ อยู่กับนิยามอย่างตายตัวเรายังจะต้องนำความหมายเหล่านี้มาผสมกับความหมายใน นิยามอื่นอีกการสร้างองค์ประกอบของนิยาม ต่างๆขึ้นมานั้นก็เป็นผลพวงของการ พยากรณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครที่สามารถประยุกต์ความหมายให้เข้ากันได้ดี ก็จะสามารถพยากรณ์ได้มากขึ้นแม่นยำขึ้น และสร้างความพอใจให้กับผู้ที่มารับการพยากรณ์ได้อย่างดีทีเดียว ความจริงผมไม่อยากจะแจกแจงถึงการประกอบกันขององค์นิยามเหล่านี้ให้เปลือง หน้ากระดาษหรอกแต่ก็เห็นใจคุณคุณที่ยัง เป็นมือใหม่ทั้งหลายอยู่เพราะมือใหม่ย่อม จะประยุกต์ความหมายไม่ค่อยเป็นท่าปราชญ์จากผู้แนะแนวทางให้ก็คงจะได้แต่นั่งเป็นใบพูดไม่ออกผมจึงจำเป็นต้องยอมเสีย สละหน้ากระดาษแจกแจงถึงองค์ประกอบ ของนิยามต่างๆไว้ให้ดูแต่บอกเสียก่อนว่า นี่เป็นเพียงแนวทางหรือการผสมความหมายพอเป็นหลักเท่านั้นความหมายจริงๆในบางกรณีมันก็ดิ้นได้และอาจจะฉีกไปจากความ หมายที่แจกแจงไว้นี้อีกก็ได้ซึ่งนั่นเราจะได้ เรียนรู้กับมันต่อไปในเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้น อย่ากลัวเลยครับอีกหน่อยพอคุณเก่งมากขึ้นขึ้น คุณก็ผสมความหมายเหล่านี้ได้เองและผมไม่ต้องมาตอกย้ำให้คุณอีกด้วยซ้ำ ข้อสำคัญขอให้คุณตั้งใจที่จะเอาจริงกับวิชานี้ก็แล้วกัน เอามาดูองค์ประกอบของนิยามเหล่านี้กันเลยครับ อัตตะ อัตตะตรงกับตนุเชื่อมั่นตัวเองสูงมีความหมายถึงการสร้างตัวเอง อัตตะตรงกับกระดุมพระผูกพันกับการเงินชอบแสวงหาประโยชน์ด้วยตัวเอง อัตตะตรงกับศาสตร์ชอบสังคมรักเพื่อนชอบท่องเที่ยวหรือติดต่อกับผู้คน อัตตะตรงกับพันธุรักญาติรักบ้าน ชอบทำกิจกรรมที่เป็นของตนเอง มีความรับผิดชอบสนใจกับอสังหาริมทรัพย์มาก อัตตะตรงกับปุตตรักเด็ก ชอบสิ่งสวยๆงามๆรักความบันเทิงสนุกสนาน มีความริเริ่มดีผูกพันกับบุตรมาก อัตตะตรงกับอริชีวิตต้องผจญกับอุปสรรค ไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองนักมักมีศัตรู ส่วนใหญ่ชีวิตมักจะเป็นลูกจ้างเขาหรือมนุษย์เงินเดือน อัตตะตรงกับปัตตนิชอบคบหาคนในระดับเดียวกัน หาคู่ครองด้วยตัวเอง คู่ครองมักมีทัศนวิสัยคล้ายกับตัวเอง อัตตรงกับมรณะซื้อบอเดินทางไปต่างแดน รักการเดินทาง ชีวิตมักพบความวิบัติผิดหวังอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่ง อัตตรงกับสุภโอกาสที่ชีวิตจะได้รับความรุ่งเรืองมีสูง รักการเดินทาง มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ใฝ่หาความรู้ดี ชอบต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดน อัตตรงกับกรรมรับผิดชอบการงานดีไม่ค่อยพึ่งพาผู้อื่น ชอบงานที่เป็นของตัวเอง อัตตรงกับลาภะชอบแสวงหาลาภ ฉวยโอกาสค้ากำไรได้ดี ชีวิตมักมีลาภผลมาถึง อัตตรงกับพยายะชีวิตมีโอกาสผูกพันกับคดีความ ชอบงานที่เสี่ยงหรือท้าทายกฎหมาย ทำงานใดมักไปไม่ตลอด เปลี่ยนใจ เก่ง อัตตรงกับทาสีชีวิตมักเหนื่อยยาก รักครอบครัวดี ยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัว อัตตรงกับทาสาชอบอาสางานผู้อื่น เสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นได้ รักส่วนรวม ไม่รังเกียจผู้ที่ต่ำกว่าตน ชอบเป็นผู้ตามมากกว่าเป็นผู้นำ ยังไม่หมดนะครับ แต่เนื้อที่หมดไว้ตอนหน้า ผมจะมาแจงให้ฟังต่อไป องค์ประกอบของนิยามต่าง ฮ่าฮะ ยามแต่ละตัวนั้น เมื่อไปสัมพันธ์กับภพอื่นๆ ก็จะมีความหมายที่เพิ่มขึ้นดังต่อ ฮินะ ตรงกับเมื่อเล็กมักลำบาก ทอตำหนิให้ร่างกายชีวิตมักได้รับความเดือดร้อนที่เกิดจากตัวทำเอง หินะตรงกับกลุ่มพระเก็บทรัพย์ไม่อยู่ มีทรัพย์แล้วเกิดภัย เกียจคร้านในการหาทรัพย์ประกอบอาชีพใดไม่ค่อยยืนนาน หินะตรงกับสาชเพื่อนหรือพี่น้องมักนำความร้อนใจมาให้ พึ่งใครไม่ได้ เพื่อนพาจน หินะตรงกับพันธุมีญาติเหมือนไม่มี ญาติมักนำความเสียหายมาให้ จะเกิดภัยเพราะยานพาหนะ มักพลัดที่อยู่ ไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวใหญ่ หินะตรงกับปุตตมีบุตรน้อย มักร้อนใจเพราะบุตรหรือเด็กๆ บุตรชีโรค ริเริ่มสิ่งใดมักไม่ได้ผล ต้องพึ่งผู้อื่น หินะตรงกับอริจะเกิดภัยจากศัตรู มีคนปองร้ายโดยไม่รู้ตัว หินะตรงกับปัตตนีคู่ครองมักมีตำหนิไม่ค่อยสมหวังในด้านคู่ครองนัก คู่ครองชี้โรคขี้หึงมีคู่ต่ำกว่าตน หินะตรงกับมรณะจะเกิดภัยในการเดินทาง มักเดือดร้อนเมื่อไปต่างถิ่น มักเมกเชื่อมั่นตัวเองสูง หินะตรงกับสุภามักมีภัยจากการเดินทางไกลหรือจากคนต่างถิ่น มักถูกเจ้านายเพ่งเล็ง มีโอกาสมัวหมองในการรับราชการ ชีวิตก้าวหน้าช้ากว่าคนอื่น หินะตรงกับกรรมทำงานมักเกิดการเสียหาย จะมีภัยจากเพื่อนร่วมงาน มักได้งานที่ไม่ตรงกับความต้องการ ช่วยงานใครมักเหนื่อยเปล่า มักมีอาชีพที่เป็นลูกน้องเขา หินะตรงกับลาภะไม่ค่อยมีโชคกับเขา ผิดหวังบ่อยๆได้ของมักมีตำหนิได้ทุกครา หินะตรงกับพยายะชีวิตมีโอกาสพบอุบัติเหตุร้าย เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง มีโรคประจำตัวที่รักษายาก หินะตรงกับทาสีคนใกล้ชิดนำความเดือดร้อนมาให้ คนต่ำกว่าจะเป็นศัตรู หินะตรงกับทาสาพึ่งใครไม่ค่อยได้เสียเปรียบสังคม หาคนร่วมมือยาก ทำงานกับส่วนรวมมักมีอุปสรรค บริวารมักไม่เชื่อ ทนัง นั่งตรงกับตนุหาสมบัติได้ด้วยตัวเอง สิบเอ็ด มีทรัพย์สมบัติจากบุพการีรักษาทรัพย์ได้ดี ทนังตรงกับกลุ่มพระจะมีฐานะดี ทรัพย์แต่เดิมจะสร้างความมั่นคงให้ ทนังตรงกับสหชพึ่งพาพี่น้องเพื่อนฝูงได้ มีโอกาสได้เพื่อนที่มีฐานะดี ทนังตรงกับพันธุญาติพี่น้องมีหลักทรัพย์ดีจะได้ดีเพราะญาติช่วยเหลือ ทนังตรงกับปุตตาริเริ่มสิ่งใดมักมีโอกาสได้ดี จะมีฐานะดีเมื่อมีบุตรแล้ว ทนังตรงกับอริศัตรูมีฐานะดีกว่า ชีวิตมีโอกาสถูกโกง ทรัพย์สินมักมีปัญหา ทนังตรงกับปัตตนิคู่ครองมีฐานะดีหรือมีคู่ครองแล้ว ฐานะจะดีขึ้น ทนังตรงกับมรณะไม่เจริญในทรัพย์สิน ทรัพย์สินอยู่ห่างไกล ลงทุนมักไม่ได้คืน ทนังตรงกับสุภทรัพย์เจริญงอมดี มีผู้แนะแนวให้ก้าวหน้า คบคนต่างถิ่นดี ทนังตรงกับกรรมงานจะนำทรัพย์มาให้ดีค้าสังหาริมทรัพย์จะมีผล ทำงานการเงินดี ทนังตรงกับลาภหาลาภคล่อง ทำสิ่งใดมักได้ผลดีเสมอ มีโชค ทนังตรงกับพยายาหาทรัพย์ยาก มีปัญหาการเงินบ่อย ลาภผลไม่บริสุทธิ์ มักผิดหวัง ทนังตรงกับทาสีเหน็ดเหนื่อยในการหาทรัพย์อยู่เสมอ เก็บทรัพย์ไม่ค่อยได้ ขนังตรงกับทาสาเหนื่อยในการหาทรัพย์เลี้ยงดูผู้อื่นเหนื่อยเพราะสังคม ปิตา ปิตาตรงกับตนุตัวเองมักมีลักษณะหรือนิสัยคล้ายบิดา ผูกพันกับบิดามากกว่า มีโอกาสได้พึ่งผู้ใหญ่ ปิตาตรงกับกลุ่มพระบิดามีฐานะการเงินดีตัวเองจะมีฐานะเทียบเท่าบิดา ปิตาตรงกับศาสตร์บิดามีสังคมที่ดีกิจกรรมภายนอกที่เป็นส่วนรวม เพื่อนที่มีอายุสูงกว่า ปิตาตรงกับพันธุญาติฝ่ายบิดา บ้านหรือยานพาหนะของบิดา ความมั่นคงของกิจกรรมส่วนภายนอก ผู้บังคับบัญชาหน่วยอื่น ปิตาตรงกับปุตตบิดามักรักบุตรของเจ้าชาตา บุตรคนแรกมักเป็นชาย คนรักที่มีอายุสูงกว่าเกินเจ็ดปี ปิตาตรงกับอริไม่ใคร่ถูกกับปิตา พึ่งบิดาไม่ค่อยได้ ผู้ใหญ่มักเพ่งเล็งเสมอ ปิตาตรงกับปัตตนิคู่ครองมีอายุสูงกว่ามาก บิดาจัดหาคู่ครองให้ ผู้มีอายุมักให้ความร่วมมือดี ปิตาตรงกับมรณะห่างไกลกับบิดา บิดาตายก่อนมารดา ไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ปิตาตรงกับสุภาพผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ บิดามีเกียรติมีผู้ยกย่อง บิดานำทางให้เจริญ หรือมีผู้ใหญ่แนะแนวทางให้ก้าวหน้าขึ้น ปิตาตรงกับกรรมผู้ใหญ่ในวงงาน งานของบิดาที่เจ้าชะตาสืบทอดมา งานเก่าๆ ปิตาตรงกับลาภาได้พึ่งพาบิดา มีผู้ใหญ่สนับสนุนในด้านลาภผล ลาภเก่า ปิตาตรงกับพยายบิดาที่โรค พึ่งพาบิดาไม่ค่อยได้ การหวังพึ่งบุคคลภายนอกมักล้ม เหลว ปิตาตรงกับทาสีบิดามักต่ำต้อย ผู้สูงอายุชั้นต่ำกว่าให้ความร่วมมือดีบิดามักเหน็ดเหนื่อยในการหาเลี้ยงครอบครัว ปิตาตรงกับทาสาบุคคลภายนอกที่สูงอายุกว่าจะให้ความร่วมมือดี ผู้บังคับบัญชาในงานที่เกี่ยวกับส่วนรวม บิดาเป็นผู้ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่นหรือส่วนรวม มาตา ข้อความหมายเหมือนกับปิตาแต่เปลี่ยนบิดาเป็นมารดา และเปลี่ยนจากชายเป็นหญิงเท่านั้น โภคาตรงกับกลุ่มพระสามารถหารายได้จนมีฐานะขึ้นได้มีโภคสมบัติมาแต่เดิม โภคาตรงกับศาสตร์มีหลักทรัพย์ร่วมกับพี่น้องที่ดินสาธารณะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รวมกับพี่น้องหรือเพื่อนฝูงสนิทจะได้ผลดี โภคาตรงกับพันธุจะมีบ้านหรือที่ดินเป็นของตนเองญาติมีหลักทรัพย์ดีทรัพย์ของวงตระกูล โภคาตรงกับปุตตบ้านหรือที่ดินแปลงเล็กๆโภคทรัพย์ที่ได้มาใหม่บ้านของบุตร โภคาตรงกับอริหนี้สินที่เกี่ยวกับโภคทรัพย์หาโภคทรัพย์ลำบากถูกโกงทรัพย์สิน โภคาตรงกับปัตตนิคู่ครองมีทรัพย์สิน ความร่วมมือในการแสวงหาทรัพย์สิน หุ้นส่วนในการลงทุนทำกิจกรรมที่เป็นการสร้างโภคทรัพย์ โภคาตรงกับมรณะรักษาทรัพย์สินไม่อยู่การถูกยึดทรัพย์สินทรัพย์สินเสื่อมสลายโภคทรัพย์ที่อยู่ห่างไกล โภคาตรงกับสุภทรัพย์สินงอกงามเจริญขึ้นมีผู้ช่วยเหลือในการแสวงหาทรัพย์สิน โภคาตรงกับกรรมอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การกระทำที่จะมีผลในด้านโภคทรัพย์ งานที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ โภคาตรงกับลาภลาภที่ได้มาจากอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยากรธรรมชาติความหวังที่จะมีโภคทรัพย์ โภคาตรงกับพยายามล้มเหลวในด้านโภคทรัพย์ ความผิดหวังด้านทรัพย์สินถูกยึดคืนทรัพย์สิน ทรัพย์สินมีตำหนิหรือมี ปัญหา โภคาตรงกับทาสีทรัพย์สินที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากทรัพย์สินของผู้ที่ต่ำกว่าโภคทรัพย์ระดับต่ำโภคาตรงกับทาสาโภคทรัพย์ของผู้อื่นหรือของส่วนรวมความเหน็ดเหนื่อยเพื่อทรัพย์สินที่ร่วมกัน ยังไม่หมดนะครับแต่เนื้อที่หมดแล้วขอยกยอดไปต่อตอนหน้าตามเคย ซึ่งจะเริ่มด้วยมัชฌิมาครับโปรดติดตามต่อไป โภคา พคาตรงกับตนุเจ้าชะตารู้จักหาและรักษาทรัพย์สินได้ดีจะมีหลักทรัพย์ ความหมายขององค์ประกอบนิยาม มัชฌิมาชชิมาตรงกับตนุเจ้าชะตาจะมีฐานะเสมอด้วยบิดามารดา มอมัชฌิมาตรงกับกลุ่มพระมีรายได้หมุนเวียนเพียงพอต่อการดำรงชีวิต มัชฌิมาตรงกับศาสตร์มีเพื่อนไม่มากระดับสังคมปานกลางกิจกรรมส่วนรวมดี มัชฌิมาตรงกับพันธุมีญาติพอสมควรพอพึ่งพาอาศัยกันได้การรวมกันของพี่น้อง มัชฌิมาตรงกับปุตตมีบุตรไม่มากถึงมีมากก็เหลือน้อย มัชฌิมาตรงกับอริศัตรูเป็นคนระดับชั้นกลางอุปสรรคที่พอแก้ไขได้ มัชฌิมาตรงกับปัตตนีคู่ครองมีฐานะหรือระดับเสมอด้วยเจ้าชะตา มัชฌิมาตรงกับมรณะมีสุขภาพดีการพลัดพรากที่ไม่ไกลจากกันมากนักความสูญเสียที่พอจะรับไหว มัชฌิมาตรงกับสุภาพมีความสำเร็จในชีวิตได้เสมอ มีผู้ให้ความสนับสนุนดีสนใจในบุญกุศลพอสมควรไม่เมาบุญ มัชฌิมาตรงกับกรรมะมีงานทำเรื่อยๆอาชีพในระดับปานกลางการกระทำที่สมควร มัชฌิมาตรงกับพยายะมีความระมัดระวังตัวดีไม่ค่อยเจ็บป่วยรุนแรงนักชีวิตไม่ประสบความเสียหายหนัก มัชฌิมาตรงกับทาสีชีวิตต้องเหน็ดเหนื่อยพอควรกว่าจะตั้งตัวได้สามัคคีกับครอบครัวดี มัชฌิมาตรงกับทาสาชอบงานการกุศลหรืองานเพื่อส่วนรวม ได้รับการสนับสนุนจากคนในระดับเดียวกัน ความเหน็ดเหนื่อยในการกระทำเพื่อผู้อื่นหรือส่วนกลาง ครอบครัวอยู่เสมอชอบกิจกรรมที่เป็นของตัวเองมากกว่า ตนุตรงกับทาสาชอบงานอาสาต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่นหรือส่วนรวม กลุ่มพัด คุมพัดตรงกับมรณะรายได้อยู่ในที่ไกลหนึ่งการสูญเสียรายได้ ได้มาก็จ่ายไปหารายได้ยากมรดก เงินที่ได้จากการสูญเสียทุกขลาก กลุ่มพัดตรงกับสุภาฐานะการเงินรุ่งเรืองมั่นคงดีมีที่พึ่งด้านการเงินฐานะดีกว่าตระกูล กลุ่มพัดตรงกับกรรมะตั้งตัวได้จากการทำงานการกระทำเพื่อรายได้รักษาทรัพย์ได้ กลุ่มพัดตรงกับลาภหากินคล่องมีลาภผลเสมอสมหวังในการตั้งฐานะ กลุ่มพัดตรงกับพยายามรักษาทรัพย์ไม่อยู่การเสียหายของทรัพย์สินการลงทุนล้มเหลว กลุ่มหัดตรงกับทาสีเหน็ดเหนื่อยในการหารายได้ครอบครัวช่วยหารายได้จนมีฐานะ กลุ่มพัดตรงกับทาสามีผู้อื่นมาช่วยทำรายได้ให้มีรายได้จากผู้อื่นหรือคนหมู่ มาก ซาชะ หัชตรงกับมรณะมักไม่ได้อยู่รวมหกพี่รวมน้อง หาเพื่อนแท้ยากเพื่อนนำความเดือดร้อนมาให้ ข่าวร้ายการติดต่อที่ ล้มเหลว ซาชะตรงกับสุภาพเพื่อนฝูงพี่น้องช่วย ตนุตรงกับมรณะชีวิตมักไปดีต่างถิ่น วัยเด็กกับวัยโตไม่ได้อยู่ถิ่นเดียวกัน เด็กกับวัยโคไม่ได้ออยชีวิตมักมีการพลัดพราก ตนุตรงกับสุภาพมีเกียรติมีผู้นับถือให้การยกย่อง คันลองชีวิตมีความเจริญดีเป็นคนสุภาพและมีเสน่ห์ในตัว ตนุตรงกับกรรมผูกพันกับงานรับผิดชอบการงานดีมีงานทำไม่ขาด ตนุตรงกับลาเกตชอบตั้งความหวังมีความสมหวังในชีวิตหาลาภผลง่าย ตนุตรงกับพยายามมักขี้โรคพบกับความผิดหวังทำการใดมักสำเร็จได้ยากชอบเก็บ ตัว ตนูตรงกับทาสีเหน็ดเหนื่อยเพื่อตัวเอง เหลือดีมีสังคมชั้นสูงการเดินทางที่มีผลสำเร็จ ซาชะตรงกับกรรมมิสหายช่วยเหลือในการทำงาน งานเกี่ยวกับส่วนรวมการติดต่อเรื่องงาน ข่าวเกี่ยวกับงานงานข่าวงานสื่อสาร ซาชะตรงกับลาภข่าวดีผลประโยชน์ที่ได้จากส่วนรวมหรือคนหมู่มาก เพื่อนเอื้อประโยชน์มาให้การติดต่อที่สมหวัง ซาชะตรงกับพยายามมิสหายนำความร้อนใจมาให้พึ่งญาติมิตรไม่ได้การติดต่อที่ผิดหวัง ซาชะตรงกับทาสีติดต่อกับคนระดับต่ำกว่าเพื่อนที่ต่ำกว่าเป็นที่พึ่งได้เหน็ดเหนื่อยเพื่อเพื่อน ซาชะตรงกับทาสาเหน็ดเหนื่อยกับงานส่วนรวมมากกว่าของตัวเอง การเดินทางร่วมกับผู้อื่นการติดต่อกับผู้อื่น พันธุ พันธุตรงกับมรณะพลัดพรากจากครอบครัวหรือถิ่นเกิด ความเสียหายของยานพาหนะ การโยกย้ายที่อยู่อาศัยการห่าง ไกลวงญาติ พันธุตรงกับสุภาพการเดินทางไปต่างประเทศ วงตระกูลที่มีเกียรติญาติให้ความสนับสนุนเจริญรุ่งเรือง วัดที่สวยงาม การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พันธุตรงกับกรรมงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานพาหนะ กิจกรรมที่มั่นคง การโยกย้ายงานไปสู่ที่มั่นคงกว่า การมีบ้านที่ดินเป็นของตนเอง พันธุตรงกับลาภมีโชคในการขายอสังหาริมทรัพย์หรือยานพาหนะ จะมีลาภเป็นบ้านหรือที่ดิน ยานพาหนะหรืออสังหาริมทรัพย์นำประโยชน์มาให้ ญาติให้ลาภ ความสำเร็จในเรื่องของอาคารที่อยู่อาศัย พันธุตรงกับพยายะที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงต้องโยกย้ายบ่อย มีบ้านเหมือนไม่มี ความเสียหายของยานพาหนะ คดีความเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานพาหนะ พันธุตรงกับทาสีมีบ้านที่ไม่โออาต้องเหน็ดเหนื่อยมากที่จะมีบ้านหรือรถสักคัน พันธุตรงกับทาสาเหน็ดเหนื่อยในการดูแลบ้านให้คนอื่น บ้านของคนที่ต่ำกว่าภาระที่ต้องดูแลยานพาหนะของผู้อื่น รถหรือบ้านของคนอื่นที่ตัวเองนำมาใช้ ปุตตะ ปุตตะตรงกับมรณะห่างไกลจากบุตรหลาน บุตรเลี้ยงยาก มีบุตรน้อยหรือไร้ บุตร ปุตตะตรงกับสุภบุตรมีฐานะดีกว่าเจ้าชะตาเอง พึ่งบุตรได้ การได้เริ่มใหม่ที่ได้ผลดี ปุตตะตรงกับกำมงานเล็กๆน้อยๆ งานเสียง งานเกี่ยวกับเด็กๆ บุตรหลานมาช่วยทำงานให้ งานชิ้นใหม่ ปุตตะตรงกับลาภมีลาภผลจากผู้ที่อ่อนเยาว์กว่า สมหวังในตัวบุตร ได้พบคนรักคนถูกใจ หาลาภผลได้จากความบันเทิงเริงรมย์หรือจากการเสี่ยง ปุตตะตรงกับพยายะพึ่งบุตรไม่ได้ มีบุตรนอกสมรส บุตรที่ต้องซ่อนเร้น การเสี่ยงที่ล้มเหลว ความรักที่ไม่สมหวัง คดีมโนสาเร่ ปุตตะตรงกับทาสีบุตรอยู่ในโอวาทดี ต้องเหน็ดเหนื่อยกับบุตรบริวาร คนรักที่ต่ำชั้น กว่า ปุตตะตรงกับทาสาบุตรธิดาของคนอื่นงานเสี่ยงเล็กน้อย บุตรช่วยงานส่วนรวมดีงานเล็กงานน้อยที่เป็นการกุศล ร่ายยาวมาถึงหัวข้อปุตตะแล้ว ก็ยังไม่หนึ่งหมดอีกตามเคยแหละครับ แต่ก็เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นคือภพอริกับปัตตนิซึ่งก็เป็นภพสำคัญด้วยยังไงก็ต้องขอยกยอดไป ตอนหน้าอีกตามระเบียบและเมื่อสาธยายถึงความหมายระหว่างภพที่จบแล้ว คุณคุณที่ปรารถนาจะเป็นหมอดูเลขตัวก็คงจะได้ ความรู้กระจ่างขึ้นอีกมากทีเดียวต่อจากนั้น ผมจะได้ฝอยให้ฟังถึงเรื่องวิธีพยากรณ์กันต่อไปในตอนหน้านี่แหละครับ เพราะฉะนั้นในตอนหน้านี้คุณอย่าพลาดเป็นอันขาดทีเดียวเชียว ไม่งั้นไม่ได้ของดีนะจะบอกให้